สวัสดีครับ ที่จริงวันนี้เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งแต่มันแบบพิเศษได้ก็เพราะแบบมีทุกคนเลยนะคะ ก็หนูคิดว่าของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับหนูก็คือแบบเพื่อนครอบครัวแล้วก็มิตรภาพที่ดี เป็นไง มีสาระปะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอวดของขวัญดีกว่า พี่ลีนาให้ของหนูด้วย แต่เอาจริงๆแบบว่าของขวัญไม่ต้องก็ได้นะทุกคน แค่แบบสำหรับหนูนะแบบของขวัญไม่ต้องก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่ก็มันเป็นแบบคุณค่าทางจิตใจอย่างหนึ่งที่แบบเวลาเรามองของนั้นแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงคนที่ให้อะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ความเป็นจริงก็แค่แบบว่าHappy Birthday แค่นี้ก็พอแล้ว พี่ลีนาคือให้ของขวัญหนูทุกปีเลย ใช่แล้ววันนี้ก็พี่ออมวันนี้เราซ้อมกันใช่ไหมแล้วหนูอ่ะจะมีท่อนที่แบบว่าได้คู่กับพี่ออมบ่อย แบบว่าท่อนแบบว่าเออเล่นด้วยกันอะไรเพราะอยู่ blocking แบบข้างๆกันแล้วทีนี้พี่ออมก็ Happy Birthday อีกรอบอะไรอย่างงี้แล้วก็หอมแก้มหนูด้วย <laughs> ตอนนั้นหนูเขินมากเลยทุกคน เสียอาการให้พี่ออม แล้วขอบคุณพี่ออมมากครับ ใช่นี่ แล้วก็พี่ลินนาจะบอกว่าพี่ลินนาให้สิ่งนี้หนูทุกปีค่ะพอโดน มันเป็นแบบว่ามาร์คหน้าสวยๆใช่พี่ลินนาน่ารักมากถ้านี้ก็เป็นแบบว่ามาสคาร่านะคะ แบบเติมความสวยเนาะ เมื่อคืนนี้หนูแบบไปนอนห้องสิตาใช่ เพราะว่าสิตากลัวผีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แล้วก็พากันนอนดึกนิดนึงก็เลยแบบเบลอๆแล้ววันนี้ไปซ้อมก็แบบมีความง่วงอ่ะทุกคน แล้วก็ตอนประมาณตี 5หรือเปล่าตี 5หนูนั่งทำมันเผากับมิ้วกินเพราะว่าแม่หนูส่งมันเผามาให้หนูแบบชอบมันเผาญี่ปุ่นมาก แบบมากๆคือ the best หนูกินแบบได้ทุกวันแบบทั้งวันเป็นมื้ออะไรก็ได้ มื้อเช้า มื้อเย็น หนูกินทุกมื้ออะแต่ก่อนอะยาแล้วก็เป็นกระเป๋าน่ารักมาก นี่มาให้หลายชิ้นมากเลยค่ะ แล้วสิ่งที่หนูแบบว่าชอบที่สุดคือสิ่งนี้ค่ะทุกคนทันทะดะดัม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  ASMR ASMR เป็นแบบว่าอ่ะแก้วมันเป็นแก้วน้ำเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนหนูไม่มีแก้วน้ำหนูแบบเวลาหนูแบบกินน้ำใช่ไหมหนูใช้ขวดที่เป็นแม่ซื้อให้เป็นลังใช่ไหมก็ใช้ขวดแบบกรองกรอกน้ำเออใช่กรอกน้ำแบบไม่ค่อยมีแก้วอะไรเงี้ยหนูรู้สึกฟินมากมีแก้วให้ใช้แล้ว เป็นแบบ Tom and Jerry อะไรเงี้ยน่ารักมาก หนูจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ใช่ไหมหนูก็เจอปิ๊ง เจอปิ๊งตอนกลางคืนประมาณเด็ก CGM นอนดึกกันมากค่ะทุกคนประมาณตี 5อะไรเงี้ย แล้วปิงก็มานั่งกินมันเผากับหนูแต่ว่าปิงกินเปลือกปิงชอบกินเปลือกแล้วหนูก็แบบกินไส้ด้านในใช่แล้วแบบหนูสงสารปิงมากคือแบบมันเป็นน้ำใช่ไหมแล้วเขาจะให้เป็นกรอกน้ำนี้ใช่ไหมปิงอ่ะแบบใช้มือกรอกน้ำแล้วกินอย่างเงี้ยทุกคน หนูก็เลยคิดว่าวันเกิดปิงปีหน้าหนูก็ซื้อแก้วให้ปิงบ้างอะไรเงี้ย ใช่ ใช่แล้วก็ อันนี้ค่ะสิ่งนี้คือ สิ่งนี้คือตอนซ้อมหนูไม่มียางมัดผมแล้วหนูก็ขอยืมมีนแล้วมีนบอกว่าให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเลยใช่แล้วก็มีนก็จะแบบ น่าจะแบบซื้อตุ๊กตาให้มั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีนเคยถามหนูว่าอยากได้อะไรทุกคนคือแบบหนูอะเจอคำถามนี้บ่อยมากว่าแบบอยากได้อะไรอยากได้อะไรแล้วแบบมันนึกไม่ออกอะทุกคนคือแบบให้อะไรมาหนูก็ดีใจหมดอะ ใช่แบบหนูดีใจอะได้ของขวัญเพราะว่ามันฟินมากตอนแกะของขวัญแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย ใช่วันนี้เหมยก็ทักมาว่าพี่นี่อยากได้อะไร หนูก็แบบบอกไปตอนแรกก็นึกไม่ออกอะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกไปว่าน่าจะเป็นพวกแบบว่าแหวนสร้อยยางมัดผมมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านึกไม่ออกจริงแล้วเหมยบอกว่าเหมยก็แบบมีความ กวน <laughs> บอกว่าซื้อเองนะอะไรอย่างงี้ เวลาหนูคุยกับเหมยก็แบบชอบแบบ กวนกันอย่างเงี้ยแหละแล้วก็แบบชอบเล่นมุกเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หนูชอบมาก ทำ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  หนูชอบสิ่งนี้มากทุกคน มันแบบเป็นกลิ่นเงินลอยมาเลยอ่ะ ใช่หนูรู้สึกรวยมากวันนี้ เพราะว่า หนูชอบการแจ้งเตือนธนาคารมากที่สุดเพราะว่าวันนี้มันแจ้งเตือนมารัวๆเพราะว่าครอบครัว หนูจะชอบแบบว่า โอนเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูบอกว่าไม่อยากได้ของอยากได้เงินเลย ใช่พวกญาติหนูป้าหนูอะไรอย่างเงี้ย มันฟินมากทุกคนมันฟินมาก <laughs> ก็อันนี้น่าจะได้แบบ 5,000 อัพเลยอ่ะใช่ยังไม่ได้แบบดูไม่ได้คำนวณ อย่าประมาณนี้ แล้วก็ยังมีอีกค่ะก็จากเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ เป็นเสื้อน่ารักมาก แล้วก็ตัวนี้คนแบบมันฟินมากตัวเนี้ย มันฟินที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นเสื้อแบบ Treasure ที่เป็นจากช็อป YG ทุกคน หนูแบบอึ้งมากอ่ะทุกคนว่ามันฟินมาก <laughs> ใช่ว่าฟินจริง ใส่แน่นอนค่ะ ใช่คือเงินเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเผื่อหนูอยากได้อะไรหนูเอาไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามองของสิ่งนั้นมันก็นึกถึงคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอก ใช่